พายุลูกเห็บยังกระหน่ำไม่หยุด วันนี้ตกหนักในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ค่ะ และหลายพื้นที่ของภาคเหนือในวันนี้ยังเกิดฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง กรมอุตุออกประกาศเตือนเป็นฉบับที่ 8 เตือน 12 จังหวัด ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตก ส่วนวันที่ 7-15 กุมภาพันธ์ กรมอุตุเตือนภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ยังต้องระวังฝนต่อค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆ ไปอัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ค่ะ เริ่มที่ข่าวภัยพิบัติในวันนี้นะคะ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ในพื้นที่ของภาคเหนือ ยังได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ที่เคลื่อนเข้าปกคลุมทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และมีพายุลูกเห็บตกขึ้นในหลายพื้นที่ค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดเชียงราย ทั้งอำเภอเชียงแสน อำเภอเชียงของ แม่สาย และอำเภอเมือง ได้เกิดฝนตกหนัก และพายุลูกเห็บถล่มในหลายพื้นที่ นี่เป็นคลิปเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์จากผู้ใช้ Facebook ค่ะ นอกจากที่จังหวัดเชียงรายแล้วนะคะ ก็ยังมีพายุลูกเห็บตกในพื้นที่ของตำบลป่าเมียง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ทั้งฝนตกหนัก ทั้งลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกนานนับชั่วโมงเลยค่ะ พี่น้องท่านไหนอยู่ในพื้นที่อื่นๆ สภาพอากาศวันนี้เป็นอย่างไร แจ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ไปต่อที่ภาพถ่ายดาวเทียม ภาพถ่ายเรดาร์และรายงานติดตามสภาวะอากาศ ตั้งแต่เช้าจนถึงเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 6 กุมภาพันธ์ค่ะ ภาคเหนือมีเมฆเต็มท้องฟ้าเป็นเมฆชั้นต่ำและเมฆฝนฟ้าคะนอง วันนี้มีฝนตกในพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา กำแพงเพชร พิจิตร และลำพูน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆมาก เป็นเมฆชั้นต่ำและเมฆชั้นสูง วันนี้มีฝนตกในพื้นที่ของจังหวัดหนองคายค่ะ ภาคกลางมีเมฆมากเป็นเมฆชั้นต่ำและเมฆชั้นสูง วันนี้ตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนเป็นเมฆชั้นต่ำและเมฆชั้นสูง วันนี้มีฝนตกในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีค่ะ ภาคใต้มีเมฆเต็มท้องฟ้าเป็นเมฆชั้นต่ำและเมฆชั้นสูง วันนี้มีฝนตกในพื้นที่ของจังหวัดชุมพร นครศรีธรรมราช นราธิวาส กระบี่ ตรัง พัทลุง สตูล ยะลา เพชรบุรี และพังงาค่ะ ส่วนปริมาณฝนสะสมสูงสุด 24 ชั่วโมง ตั้งแต่เย็นวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ถึงช่วงเย็นของวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ข้อมูลจากคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติ สูงสุดคือ บ้านท่านหญิงจังหวัดสุราษฎร์ธานี 57 มิลลิเมตร อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน 53 มิลลิเมตร บ้านปางหกจังหวัดเชียงใหม่ 38.5 มิลลิเมตร บ้านห้วยเอียนจังหวัดเชียงราย 38.5 มิลลิเมตร บ้านเหล่ากอ6จังหวัดเลย 36 มิลลิเมตร บ้านกองลมจังหวัดเชียงใหม่ 35 มิลลิเมตร บ้านป่าขยางจังหวัดสุโขทัย 34.5 มิลลิเมตร บ้านหุบพึ่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 31.5 มิลลิเมตร บ้านชับกระสังจังหวัดนครราชสีมา 29.5 มิลลิเมตร บ้านขุนน้ำคับจังหวัดพิษณุโลก 27.5 มิลลิเมตร และบ้านแม่สุยะจังหวัดแม่ฮ่องสอน 25 มิลลิเมตรค่ะ นี่เป็นบางส่วนของพื้นที่ที่มีฝนตกสูงที่สุดนะคะ ส่วนพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง ข้อมูลจากกรมอุตุตั้งแต่เย็นของวันที่ 6 กุมภาพันธ์ จนถึงช่วงเย็นของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร และสุโขทัย ต้องระวังพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ 40% ของพื้นที่ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนค่อนข้างน้อย มีฝน10%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดเลย อุดรธานี หนองคาย และบึงกาฬค่ะ ภาคกลางมีฝนแค่10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี และกาญจนบุรี ภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรังค่ะ ส่วนพยากรณ์อากาศ 10 วันข้างหน้าจาก Facebook ของกรมอุตุเตือนคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกกำลังจะเคลื่อนผ่านภาคเหนือตอนบนแล้ว ฝนภาคเหนือจะน้อยลง ส่วนความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นยังแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจมีลูกเห็บตกได้ พี่น้องทางภาคเหนือโดยเฉพาะทางตอนบนต้องระวังอีก1วัน หลังจากนั้นอากาศจะเย็นลงค่ะสำหรับภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น คลื่นลมในอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น และในช่วงวันที่ 7-15 กุมภาพันธ์ ทิศทางลมยังมีความแปรปรวน ฝนมีได้บริเวณภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ต้องเฝ้าระวังและติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดในระยะนี้ค่ะ ต่อที่แอป Windy ค่ะ ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง ECMWF นะคะ บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเบาบาง เป็นฝนเล็กน้อยหรือเมฆครึ้มค่ะ แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง และสีชมพูตกหนักที่สุด แบบจำลองไม่ได้แม่นยำ 100% นะคะ ในช่วงค่ำของวันที่ 6 กุมภาพันธ์ มีพื้นที่ฝนตกส่วนใหญ่เป็นภาคใต้นะคะ อยู่แถวจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดพังงา นครศรีธรรมราชค่ะ ส่วนพื้นที่ภาคเหนือฝนลดน้อยลงไปมากแล้วนะคะ แล้วก็ภาคอื่นๆค่ะ มีกลุ่มเล็กๆน้อยๆแถวกาญจนบุรีแถวอุทัยธานีค่ะ นอกจากนั้นอีสานก็ไม่มีสีแล้วค่ะ ไม่มีฝนนะคะ ไปที่เมนูฝนฟ้าดูแนวโน้มฝนล่วงหน้า เริ่มกันที่ตี 1ของวันจันทร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ค่ะ ภาคเหนือโอกาสเกิดฝนตกน้อยมากค่ะ สีน้อยมากอ่อนๆแถวจังหวัดเชียงรายน่าน อีสานจะมีสีอ่อนๆแถวอุดร แถวจังหวัดเลยค่ะ ภาคกลางภาคตะวันออกไม่มีสีค่ะ ส่วนภาคใต้มีสีอ่อนๆจางๆ แถวชายแดนมาเลเซีย แล้วก็ในทะเลอันดามันรวมถึงบริเวณใกล้ชายทะเลของจังหวัดสุราษฎร์ชุมพรค่ะ ตี 3วันจันทร์ค่ะ สียังคงน้อยอยู่นะคะ มีสีเข้ามาเล็กน้อยแถวจังหวัดสงขลาบริเวณใกล้ชายทะเลค่ะ ส่วนไทยตอนบนอีสานมีสีจางๆเล็กน้อยช่วงอีสานตอนบนค่ะ นอกจากนั้นไม่มีสีเลยค่ะ 6 โมงเช้าวันจันทร์ ภาคเหนือกลางตะวันออกไม่มีสีนะคะ โอกาสเกิดฝนน้อยลงไปมาก ส่วนอีสานมีสีฟ้าเล็กน้อยแถวจังหวัดสกลนครบึงกาฬค่ะ ส่วนภาคใต้ 6 โมงเช้ามีสีในทะเลอันดามัน ในทะเลอ่าวไทยตอนล่างค่ะ 9 โมงเช้าวันจันทร์บริเวณภาคใต้ตอนล่างนะคะ มีสีฟ้าเขียวเข้ามาตั้งแต่สงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสค่ะ แล้วก็ในทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามันตอนล่างค่ะ ส่วนภาคเหนือนะคะ มีสีจางๆเล็กน้อยแถวจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านค่ะ นอกจากนั้นพื้นที่อื่นๆไม่มีสีเลยค่ะ เที่ยงวันจันทร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ ภาคใต้สีเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะ โอกาสเกิดฝนจะเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง แถวนราธิวาสยะลาเป็นสีเหลืองค่ะ นอกจากนั้นเป็นสีฟ้าปกคลุมทุกจังหวัดตั้งแต่ชุมพรลงไป ภาคตะวันออกไม่มีสีนะคะ ภาคกลางมีจางๆ แถวกาญจนบุรีอุทัยธานี อีสานมีจางๆค่ะ แถวชัยภูมิ นครราชสีมา ภาคเหนือจางๆมากๆ แถวเชียงรายพะเยาน่านค่ะ บ่าย 3วันจันทร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ ภาคเหนือไม่มีสีค่ะ ภาคกลางมีสีอ่อนๆจางๆ ฝั่งกาญจนบุรีนะคะ ฝั่งอุทัยธานี ภาคอีสานยังคงเป็นฝั่งชัยภูมิ ฝั่งนครราชสีมาอ่อนๆจางๆค่ะ ภาคตะวันออกก็จะอ่อนๆจางๆ โอกาสเกิดฝนตกน้อยมาก ที่จะตกเยอะก็คือภาคใต้นะคะ มีสีปกคลุมตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไป เป็นสีฟ้าและพื้นที่สีเหลืองอยู่ฝั่งจังหวัดระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี กระบี่ค่ะ ภาคใต้ต้องระวังฝนในช่วงบ่ายวันจันทร์ด้วยนะคะ หลายพื้นที่ เย็นวันจันทร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ มีสีอยู่บริเวณตอนกลางของภาคใต้ค่ะ ช่วงชุมพร สุราษฎร์ ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง นครศรีธรรมราช พัทลุงค่ะ แล้วก็นราธิวาสเล็กน้อย ส่วนใหญ่เป็นตอนกลางของภาค ส่วนไทยตอนบนทุกภาคไม่มีสีเลยค่ะ 3 ทุ่มวันจันทร์ค่ะ สีภาคด้านบนไม่มีสีเลยนะคะ สำหรับภาคใต้สีเริ่มลดน้อยลง ลงไปสู่ทะเลอันดามันเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เหลือสีนิดหน่อยในจังหวัดพังงา ภูเก็ต แล้วก็กระบี่ค่ะ ตีหนึ่งวันอังคารที่ 8 กุมภาพันธ์มีสีในทะเลอ่าวไทยตอนล่างแล้วก็อันดามันตอนล่างนะคะ ส่วนในพื้นดินมีสีอ่อนๆจางๆ แถวพัทลุงสงขลาปัตตานีนราธิวาสตรังสตูลค่ะ ส่วนไทยตอนบนไม่มีสีค่ะ 6 โมงเช้าวันอังคารค่ะ ไม่มีสีนะคะ ส่วนใหญ่มีเล็กน้อยในทะเลอ่าวไทย แล้วก็แถวจังหวัดตราด แล้วก็แถวนราธิวาสค่ะ เที่ยงเลยค่ะ วันอังคารที่ 8 กุมภาพันธ์ภาคใต้มีโอกาสเกิดฝนนะคะ มีสีเข้ามาตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปถึงนราธิวาสค่ะ แล้วก็ในทะเลอ่าวไทยตอนล่างด้วยนะคะ ภาคตะวันออกสีจางๆ ช่วงใกล้ชายทะเลค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นพื้นที่อื่นไม่มีสีค่ะ บ่ายวันอังคารค่ะ ภาคตะวันออกเป็นจังหวัดที่ใกล้ชายทะเลสีฟ้าอ่อนๆนะคะ ส่วนภาคเหนือกลางอีสานไม่ค่อยมีสี ภาคใต้มีจางๆ ตั้งแต่เพชรบุรีลงไป แล้วก็จะเริ่มเข้มตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปค่ะ โดยสีเขียวอยู่แถวพังงา กระบี่ ตรัง แล้วก็นราธิวาสค่ะ ช่วงเย็นวันอังคารที่ 8 กุมภาพันธ์ภาคใต้สีลดน้อยลงนะคะ วันนี้มินดูสั้นๆแค่ 2 วันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาอัปเดตแบบเต็มแบบ 10 วันกันต่อค่ะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ โดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่เช้ามืดของวันจันทร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ไปจนถึงช่วงเช้าของวันอังคารที่ 8 กุมภาพันธ์ค่ะ สถานที่แรกบางไทรอยุธยา โอกาสเกิดฝนตกน้อย มีแดดเป็นส่วนใหญ่ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพุธค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬวันจันทร์อังคารเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม ส่วนวันพุธถึงวันศุกร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ วันจันทร์ยังมีเมฆครึ้มอยู่นะคะ แต่โอกาสเกิดฝนน้อยลงแล้ว ส่วนวันอังคารเป็นต้นไปมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะศรีสำโรงสุโขทัยโอกาสเกิดฝนตกน้อย วันจันทร์เป็นต้นไปมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะพรานกระต่ายและบ้านโคงวิไลจังหวัดกำแพงเพชรโอกาสเกิดฝนตกน้อยแล้วค่ะ วันจันทร์เป็นต้นไปมีแดดเป็นส่วนใหญ่ โชคชัยและโนนสูงนครราชสีมา โอกาสเกิดฝนตกน้อยลง วันจันทร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ ส่วนวันอังคารเป็นต้นไปเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ ปะทิวจังหวัดชุมพร วันจันทร์อังคารเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม ส่วนวันพุธพฤหัสศุกร์มีค่าฝนค่ะ เวียงสะสุราษฎร์ธานี รวมทั้งพุนพินและเคียนซาสุราษฎร์ธานี วันจันทร์นี้ต้องระวังฝนนะคะ มีค่าฝนในช่วงบ่ายถึงเย็น ค่าฝน 3-7 มิลลิเมตรค่ะ วันอังคารก็ยังมีค่าฝนอยู่นะคะ สิชลนครศรีธรรมราช วันจันทร์และวันอังคารเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม ส่วนวันพุธพฤหัสศุกร์มีโอกาสเกิดฝนค่ะ อำเภอกะเปอร์จังหวัดระนอง วันจันทร์มีค่าฝนในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ ช่วงละ 3 มิลลิเมตร วันอังคารวันพุธเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ ป่าบอนจังหวัดพัทลุง วันจันทร์มีค่าฝนในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ 1-3 มิลลิเมตร นอกจากนั้นก็มีเมฆครึ้มๆได้เกือบตลอดทั้งวันค่ะ วันอังคารและวันพุธมีโอกาสที่จะมีฝนตกค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มฝนผ่านแบบจำลอง แจ้งชื่อตำแหน่งพร้อมด้วยคำว่าปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ